สวัสดีครับวันนี้น้องติวจะพามาดู ผาชนะไทยมีสองที่ที่จะมารีวิววันนี้
ครับ
ที่แรก เริ่มจากที่ไกลก่อนเสาเฉลียงพญาครุฑ
ครับ 150 เมตรตรงไปใช่ไหมครับ
150 ใช่อยู่ข้างบนอ่ะ
แล้วก็หินสามชั้น
หินสามเสาหินสามเส้า
เส้า50 เมตรโอ้ตรงโน้นนั่งนี่
50 เมตร ใช่ใช่ตรงนั้นแต่เราจะไปอันไกลก่อน
โอเคไปกันเลย
ทางขึ้นอยู่
ทางขึ้นเดินเขาบอกตรงไปเห็นไปตรงไปตรงไปเลยครับ อ้าวมีอะตอมด้วยสมาชิกเพื่อนร่วมทาง อุ้ยนู่นนู่นติ๋วนู่นเห็นไหมพอเห็นแล้วนั่น เห็นไหมเห็นไหมนั่น อยู่นู่นอยู่นู่นพญาครุฑครับ ตามไปเลยตาม โอ้ เพิ่งมาครั้งแรกนะครับเรามาผาชนะหลายครั้งแต่ว่าเรายังไม่เคยมา ตรงนี้นะครับ เป็นเขาเฉลียงพญาครุฑนะครับ เป็นก้อนหิน วางซ้อนกันใช่ไหม เป็นเหมือน หัวพญาครุฑเลยครับมองไกลๆมีป้ายบอกตรงไปตรงนี้โอเคลุยเลยพี่เตียวตรงไปใช่ไหมไม่หลงทางแล้ว
มีป้ายตรงนี้ด้วย ไป
เราจะปีนขึ้นไม่ได้ไหมน่ะ สูงจังเลย โอ้เด็กๆเก่งมากเลยครับ โอ้นั่นมีทางเดินในทางเดิน โอ้ วิวสวยวิวสวย
ไม่คิดเกือบล้มเลย
ออก เดินออกมาจากถนนประมาณ150 เมตรนะครับไม่ไกลครับแล้วก็ มีทาง เล็กๆพาเราไปครับ โอ้ชันมากครับตรงนี้
เมื่อกี้เกือบล้มเลย
เอาพาน้องบูมาด้วยเลยตาม น้องบูก็อยากมาดูเหรอโอเคไปเลย พี่ติวถึงแล้ว เห็นไหมพี่ติว โอ้เห็นแล้วพอเห็นแล้ว
แม่พญาครุฑ
โอ้สูงมากเลยครับ แค่150 เมตร <laughs> แต่ว่ามันชันนะครับ เหนื่อยมาก
ก็ทัน
โชคดีที่เราซ้อมมาเยอะใช่ไหม ซ้อมปีนเขาอ่ะ ไหนโอ้นั่นครับข้างล่างครับ
ไม่ใช่พญาครุฑ พญาครุฑใช่ไหม
โอ้ชันมากครับ
พญาครุฑ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
พญาครุฑ
นั่นไงโอ้ว้าว
พญาครุฑ
มีป้ายอยู่ตรงนี้นะครับบอกว่า ช่างภาพ นายแบบโอ้ดูไงโอ้เขาพญาครุฑนะครับ โอ้
เขาบอกว่าถ่ายรูปได้
ถ่ายรูปได้นะครับ
เจอคู่แบบพญาครุฑด้วย
ครับ
หัวพญานาค
มีด้วยเหรอ
หน้าหัว
หัวเหรอ
พญานาค
ยังไงหัวพญานะหัวพญาครุฑเป็นยังไงนี่แบบนี้ไง
มีหุ่นปั้นด้วย
เป็นหินวางซ้อนกันนะครับ โอ้เป็นไปได้ไงครับ โอ้นี่ไงดูรอบนะครับดูรอบ เป็นยังไงบ้าง อ๋อนี่ไงครับป้ายอยู่ตรงนี้ เอาเฉลียงพญาครุฑนะครับ โอ้ตรงนี้เห็นชัดเลยครับเป็นรูปพญาครุฑนะครับ ไปดูตรงนี้ได้ครับ <laughs> มันชันไปดูดิ มามีตกหรือเปล่าน่ะ มันชัน ป้าเจี๊ยบเหรอ โอ้มาดูมันมี ที่ให้ถ่ายรูปตรงนี้นะครับชมวิว โอ้ โอ้ นู่นนะครับวิวสวยมากครับตรงนี้ สุดเขตแดนสยามตรงนู้นเลยนะครับ สมาชิกมาแล้วครับโอ้ยตรงนี้เหมือน ต้องมาดูมุมนี้นะเห็นรูป สมาชิกมาแล้ว โอเคไปเลย เอามาดูหินสามเส้านะครับเมื่อกี้ เราไปหินพญาครุฑมาแล้ว โอ้หินสามเส้าก็คือมีหินสามก้อนนะครับ ตรงนั้นนะครับวางเรียงกัน สามก้อนนะครับเรียกว่าสามเส้า เป็นภาษาอีสานครับ เหมือนเวลาก่อกองไฟครับ เป็นสามเส้า นะครับก็มีหิน ครับ หินวางซ้อนกันอยู่ น่าจะเกิดการกัดกร่อนจากน้ำนะครับซากหิน นะครับวางอยู่ได้ไงนะเดียว โอ้หญ้าสวยจังเนี่ย ก้อนหินวางอยู่บนก้อนหินเล็กๆก้อนหินใหญ่วางอยู่บนก้อนหินเล็กๆครับมีเยอะเลยครับอู้นี่มันวางอยู่อันนี้เป็นข้างหลังใช่ไหมพี่เตียว ไปเลย แปลกไหมพี่เตียวดูดิวางได้ไงก้อนหินใหญ่ๆวางอยู่บนก้อนหินเล็ก
มันเกิดมาตามธรรมชาติ
ๆเหรอไม่ใช่มีคนมาวางใช่ไหม นี่ดูดิ แปลกจัง <laughs> เห็นแล้วเนาะสามเส้า เดินไปดูไหมใกล้ๆไหม เดินไปดูใกล้ไหม แล้วเราก็ลงตรงนั้นได้เลย ก็จะมีนักท่องเที่ยวแวะมาชมถ่ายรูปนะครับ27 อ่ะกลับยังครับ
กลับแล้ว
โอเคมาบ๊ายบายแล้ว เดี๋ยวบ๊ายบายกลับแล้วครับ
เดี๋ยว
แวะสองที่ โอเคครับ
ไม้นี่กลับมันแปลกแต่มัน